สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเหน่งนำเที่ยวนะครับ วันนี้วันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองห้าหกเจ็ด นะครับเวลาประมาณ เจ็ดโมงครึ่งนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดเช้า บ้านดอนตลาด หลังจากที่กินข้าวเปียกนะครับ ก็ถ่ายคลิปต่อนะครับโชคดีที่ฝนหยุดตกนะครับ เมื่อเช้านี่ฝนตกเป็นช่วงๆนะครับ อันนี้เราก็จะถ่ายคลิปกลับแล้วนะครับ ข้าวเปียกก็ราคา สองหมื่นนะครับประมาณสามสิบบาทนะครับเหรียญเงินที่ หกเจ็ดศูนย์นะครับ ร้านก็จะเป็นเพิงนี้นะครับอร่อยมากนะครับ ราคาก็ไม่แพงเท่าไหร่นะครับ อร่อยดีนะครับอยู่ตรงนี้นะครับร้าน ร้านขายข้าวเปียกนะครับแนะนำนะครับถ้าคนไหนมาเที่ยวนะครับ ก็จะอยู่ร้านนี้นะครับอร่อยดีนะครับ ราคาก็ไม่แพงนะครับ สามสิบบาทนะครับสองหมื่นกีบ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างนะครับจะกลับกันแล้วนะครับ สำหรับตลาดบ้านดอนตลาด ผมมาหาน้องสายป่านนะครับแต่ว่าไม่เจอน้องน่าจะไม่มาขายวันนี้นะครับ ผมมาสองรอบแล้วนะครับบ้านดอนตลาด แต่ก็ไม่เจอน้องนะ ไม่เจอน้องสายป่าน ตอนนี้ก็ประมาณแปดโมงเช้านะครับเวลาตอนนี้ประมาณแปดโมงเช้า
ฝนตกเลยอยู่บ้าน
แปดโมงเช้า แต่ว่าตลาดก็ยังเปิดอยู่นะครับผมไม่แน่ใจว่าขายถึงกี่โมงนะครับ นี่จะเป็นผักนะครับ อาหารพื้นบ้านนะครับ เป็นผักนะครับ อาหารบ้านๆนะครับ เป็นผัก สับปะรดก็มีนะครับ ครับ จะเป็น ผลไม้ก็มีนะครับ
ทางเรียน ทางเรียนนั่นแหละถ้าไม่นอก
เลือกมาเด้อเลือกมาเด้อ
สินค้าก็ประมาณนี้นะครับ มะเขือเทศมะนาวพริกนะครับ มันแตงกวา ผักกาดนะครับ
โอ้ยหัวกินมาแล้ว
ผักสู้ผักสู้เด้อผักสู้เด้อ
บ้านแม่กูหัวกินมาแล้ว
นี่จะเป็นผัก นี่ก็จะเป็น อ่า ข้าวของเครื่องใช้นะครับฝั่งนี้ น้องวัวก็จะมาเดินในตลาดอย่างนี้เลยนะครับ สินค้าบ้านๆนะครับบรรยากาศบ้านๆ
บัวนั่นละบางบัวเด้อ
อันนี้เป็น หมากบัวนะ
บัวต้มเด้อ
อืม ขายจังไดนี่เย่บัว
มันสิพันนะคะ
มัดละสิบพันดิ
ค่ะทงบัวต้มกับทงละสิบ
หมากบัว อ๋อหมากบัวต้ม ก็ ทำไมสมนะครับ เป็นบรรยากาศเช้าๆนะครับ ที่ตลาดบ้านดอนตลาดนะครับแขวงจำปาสัก ประมาณนี้นะครับตอนเช้าๆประมาณแปดโมงครับตอนนี้ ประมาณแปดโมงเช้า ก็ประมาณนี้ ฝนก็เริ่มเบาบางครับประมาณแปดโมง
พักเด้อพักเด้อ
เพราะเมื่อกี้ฝนมันตกนะครับ
บ่จ้ะ
ประมาณนี้นะครับบรรยากาศเช้าๆ
ให้คอยแต่มัน
แดดเริ่มร้อนนะครับ เมื่อเช้าฝนตก วันนี้แดดออกแล้วเริ่มร้อน เสียดายไม่เจอน้องสายป่านนะครับมาสองรอบแล้วไม่เจอน้อง แต่ก็สอบถามชาวบ้านเขาบอกว่าน้องมาขายเสาร์อาทิตย์นะครับ น้องมาขายเสาร์อาทิตย์ตอนเช้านะครับ แต่ว่าไม่เจอน้องน่าจะฝนตกนะครับวันนี้ น้องก็เลยไม่มา ก็เป็นประมาณนี้นะครับบรรยากาศนะครับ เราจะกลับแล้วนะครับ ผมจะวนกลับแล้ว แม่ค้าก็เริ่มกลับกันแล้วนะครับ ฝั่งนี้จะเป็น เป็ดไก่นะครับ หมูนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับ ขายลำก็มี ฝั่งนี้ เอ้า หมูหน่อยหมูหน่อย
ไม่ได้เลย
หมูได้ละบ้างหาแสนหาละบ้าง
อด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  ตัวละหาแสนหาดิครับ
โดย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 
โอ้ยดุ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 ย
แม่น ยังมีเมียแบบ ตัวอ้วนอ้วน
เอ้า
เนี่ย
นี่เป็นหมูหน่อยนะครับตัวละหาแสนหา
แสนหา
เออประมาณ เก้าร้อยเนี่ยประมาณแปดเก้าร้อย
ต้องก็อยู่
อืมมันมัน
สาวข้าง
อ๋อครับ ตัวละหาแสนหานะครับ หมูหน่อยนะครับตัวละหาแสนหานะครับ
สาวข้างแสน กัน
หมูหน่อย
เจ็ดโมง
ตัวละหาแสนหา
ซื้อหมูไว้ เออซื้อหมูไว้
หมูน้อยนะครับ ตัวละห้าแสนห้า หมูน้อย ตัวใหญ่ตัวอ้วนนะครับหมูน้อย อืม ประมาณนี้ตัวใหญ่นะครับหมูหมูน้อย จะใส่ตะกร้ามาอย่างสีนะครับ หมูน้อยนะครับ หมูน้อยหมูน้อยโซนนี้เป็นหมูน้อยนะครับ เป็นหมูตัวอ้วนนะครับ ประมาณห้าแสนห้าแสนห้านะครับประมาณนี้ อืม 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 ตัวละห้าแสนนะครับ หมูจะใส่ตะกร้ามานะครับ ถ้าเป็นที่เซโปนจะใส่เป็นเป็นกระทอนะครับหมูจะเป็นกระทอ อันนั้นจะเป็นเอกลักษณ์ของเมืองเซโปนนะครับผมไม่ได้ไปนานแล้วนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับหมูโซนนี้เป็นขายหมูน้อยนะครับ หมูน้อยๆตัวละห้าแสน โอ้ อ้วนอ้วน ซื้อว่าใหญ่ ซื้อว่าได้ซื้อว่า เอ อ๋อ อ๋อห้าแสนเนาะ เออ ตัวใหญ่เนาะ ตัวละห้าแสน จับกันทันทีนะครับหมูน้อย นี่ตัวใหญ่นะครับ ตัวละห้าแสนนะครับ เออ เพิ่นขายเท่าไหร่ใหญ่
หาแสน หาแสนคนมาหาแสนหา
อ๋อห้าแสน อ๋อครับ
หมูแม่เลย
มันก็ตัวใหญ่อยู่ดอกแม่
ไง
เออ
โอ้โห
อืม
ไปดิ
อืม
บ่ตัวได้อยู่ ต้องเอาไปดิเอามาเช้า
อืม อ้าวเรียบร้อยนะครับ ตัวอ้วนๆนะครับตัวใหญ่นะครับหมู สรุปเป็นไหนราคาเท่าไหร่ก็ใหญ่นี่
แสนค่ะ
ห้าแสนเก้าอ๋อแต่ว่า
บ่ได้บ่ได้ตัวละพัน
แต่ว่าแพงหรอกห้าแสนเก้าก็ได้ อืม ใส่กระสอบกลับบ้านนะครับประมาณ ห้าแสนเก้านะครับ ราคาก็ประมาณห้าแสนห้าแสนห้าประมาณนี้ก็แล้วแต่จะต่อรองกันนะครับ ก็ต่อรองกันได้อยู่ อ่ะลด รองราคานะครับ หมูหน่อยส่วนมากหมูที่มาขายก็เป็นตัวเถิกเนาะแม่เนาะตัวตัวแม่มันก็จะแยกไปเนาะตัวเถิกก็ไปขุนอ๋อมันไปออกลูกเนาะตัวเถิกก็ไม่ได้ไปขุนขายอย่างเดียวอ๋ออืมตัวเถิกก็ซื้อไปขุนขายไปย่างเนาะอืมตัวละห้าแสนห้าแสนห้าประมาณนี้เนาะอืมราคาก็บ่หนีกันปานใดดอกราคาใกล้เคียงกันหมูหน่อยนะครับตัวนี้เป็นหมูนะครับหมูล้วนๆนะครับใส่กระทอไว้อย่างนี้นะครับใส่ใส่ตะกร้านะครับตะกร้ามาขายหมูตัวนี้เป็นหมูล้วนๆนะครับเป็นเป็นลูกหมูนะครับตัวหนึ่งก็ประมาณห้าแสนห้าแสนห้าประมาณนี้นะครับแล้วแต่จะต่อรองราคากันก็จะได้ประมาณไหนนะครับก็ประมาณนี้นะครับตลาดบ้านดอนตลาดบรรยากาศเช้าๆก็ประมาณนี้นะครับตอนนี้ประมาณแปดโมงแปดโมงครึ่งแล้วนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตลาดบ้านดอนตลาดประมาณนี้นะครับบรรยากาศตอนเช้าๆตลาดเปิดทุกวันนะครับตลาดเปิดทุกวันตลาดเช้าเปิดทุกวันสำหรับใครที่จะมาเที่ยวนะครับบ้านดอนตลาดนะครับบรรยากาศตอนเช้าค่อนข้างจะคึกคักนะครับอืมประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะครับน่าจะจบคลิปตอนเช้าเพียงเท่านี้นะครับสำหรับตลาดบ้านดอนตลาดเดี๋ยวผมจะไปเที่ยวน้ำตกต่อนะครับ
จักเห็นไหม
สวัสดีครับบรรยากาศตอนแปดบรรยากาศตอนแปดโมงครึ่งครับตอนนี้เมื่อเช้าฝนตกนะครับตกเป็นช่วงๆนะครับตอนนี้แดดเริ่มร้อนนะครับแดดออกแล้วที่ตลาดบ้านดอนตลาดนะครับตลาดเช้านี่เปิดทุกวันนะครับแต่ว่าตลาดจะใหญ่เหมือนวันนี้ก็คือเสาร์อาทิตย์นะครับตลาดใหญ่จะเป็นตลาดเสาร์อาทิตย์ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตลาดเช้าบ้านดอนตลาดแขวงจำปาสักนะครับชาวบ้านก็มาจับจ่ายใช้สอยนะครับพ่อค้าแม่ค้าก็เยอะนะครับลองถามแม่ค้าดูสบายดีแม่แม่นี่เขาซื้อหรือเขาขายเนี่ยเอามาขายอ๋อมันขายบ่บ่หมดบ่แม่อ๋อยังอยู่ตัวหนึ่งเนาะอ๋อตัวนี้เท่าไหร่ครับแม่อ๋ออ๋ออ๋อโอเคโอเค เท่าได้กับไอ้ไอ้ หนาแสนห้าอ๋อแต่ราคาประมาณเดียวกันนะครับหาแสนห้า เดี๋ยวตัวหนึ่งเนาะขายมันยังเหมือนโอเคโอเคขอบใจไอ้ ราคาหมูก็ประมาณใกล้เคียงกันนะครับ ห้าแสนห้าแสนห้าประมาณนี้นะครับตรงนี้นะครับเป็นตลาดหมู ฝั่งนี้นะครับจะเป็นตลาดหมู จะเป็นการขายหมูนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นหมูตัวผู้นะครับ ที่ที่ขายออกยากนะครับ ส่วนใหญ่หมูตัวเมียเขาก็จะ ซื้อหมดซื้อง่ายขายคล่องนะครับ หมูตัวเมียเพราะว่ามันออกลูกได้นะครับ หมูตัวผู้มันต้องขุนขายอย่างเดียวนะครับ ก็เลยจะขายยากนิดนึงนะครับ ประมาณนี้นะครับ บรรยากาศเช้าๆที่ตลาดบ้านดอนตลาดแขวงจำปาสักนะครับ เวลาแปดโมงครึ่งนะครับ ของวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองห้าหกเจ็ด นะครับ ประมาณนี้นะครับ เป็นตลาดค่อนข้างใหญ่นะครับ สำหรับใครจะมาเที่ยวก็มาเที่ยวได้นะครับ ไม่ไกลจากปากเซเท่าไหร่นะครับบ้านดอนตลาดห่างประมาณสักห้าสิบกิโลเมตรนะครับ โดยประมาณนะครับ ผมจะ เดินทางไปเที่ยวต่อที่น้ำตกแล้วนะครับ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ บรรยากาศเช้าๆนะครับ สำหรับตลาดบ้านดอนตลาด รถไถนาเดินตามก็จะเป็น รถที่ใช้กันเยอะนะครับ เพราะว่ามัน สะดวกนะครับ แล้วก็ อเนกประสงค์นะครับ ประมาณนี้นะครับ บรรยากาศเช้าๆ ถ่ายให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ประมาณนี้